สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกท่านสบายดีสุขุสุคนผู้ที่เข้ามาชมคลิปช่องแม่ยายเงิงเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันยามค่ำยามแลงมื้อนี้พี่น้องยายเงิงเลือกปลาซิว
สบายดีมื้อนี้มีอันฝนตกได้พี่น้องเอ้ย ฝนตกลาดแรงมาเลยได้ปลาซิวลง
เฮากะ
แยงลงแยงพี่น้องเอ้ย
สิมาเตรียมของไว้อันใส่ผ้าขาวทำบุญมื้ออื่นเช้าพี่น้อง
สมัครเมนแต่เลยก็ใส่เต็ม
ก็สิมี มื้ออื่นนี่ก็สิมีหมกปลาซิวแล้วก็
ตัวจะไปขอร้านมันบุ้มแล้วมันห้อง
ด้วง แล้วก็ ดาดเนื้อเนาะเพราะว่าพ่อใหญ่พามไปเอาเนื้อมื้อนี้500บาท
ย่างอยู่อ่ะ
แล้ว
พี่น้องแล้วก็ของ
เออ มันเห็นแต่เขา
หวานอิหยังสารพัดแหละที่เฮาไปซื้อมาเนาะเตรียมทำบุญทำศีลมื้ออื่น
ปวดแล้วเลย
อันนี้จะเป็นผู้ช่วยเฮา
สบายดีพี่น้อง
มีไงความคิดว่าแย่กว่า
กลั วด้วงพี่น้องเลยใส่ผ้าเข่านักแห่บ่
ดักแด้ อันนี้สิใส่ถ้วยน้อยพี่น้องเอ้ยใส่ผ้าขาวมันเป็นดักแด้เด้
นักแห่
มีความคิดก่อน
อันนี้แม่น้องอาเต้พี่น้องเพิ่นแบ่งให้ตัวนี้นะให้มาใส่ผ้าขาว
เพิ่นใหายมาใส่ผ้าเข่าบ่
แม่นเพิ่นบอกว่ามาใส่ผ้าขาวเด้อ
เสานี่จะเอาลงไปนี่
หมักอื้อเนาะแล้วก็มันเฮาสิเฮามาหนึ่งใส่ซึ่งเมียนอันนี้น่ะคือเฮาสิเตรียมใส่ห่อขาวแน่แล้วก็ใส่ผ้าขาวน้ำเนาะ
มาทุบ
ลงในต้ม
หน่อไม้ต้มพี่น้องปอกตำแจ่วมักนาวมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย
นั่งอุ่นเป็นแน่น่ะ
มื้อนี้ก็เฮือนครัวเฮาก็สิหกแน่เนาะพี่น้องเพราะว่า
เฮ็ดบุญ
เฮ็ดบุญแหมหยังก็คนออกมา
ทำบุญพี่น้องเลย
แต่ก็ถึงสิหกแต่ก็สะอาดอยู่เด้อพี่น้องมีหยังเงิงรับบ่มักสกปรกเด้อพี่น้องผู้ใดมาเห็นก้นหมอแล้วเขายังย่องว่าก้นหมอเราขาว <laughs>
บ่ได้นึ่งเขาบ่
บ่ได้นึ่งข้าวกินแลงบ่เขาเจ้ามานึ่งคือขาวแท้
วันหนึ่งบักหลายๆปีก็มาพัดจนขาวบ่
โอ้ยเหลือมาม่าพุ่นน่ะแน่บ่ได้บ่กะ ดำอันสิมีอันดำของมีหยังเงิง
เป็นสัตว์มันขาวสิ
อืม
คนดูคนใหม่
เพื่อนไม่อยู่ว่า อะไรมึง
ได้กับกูกับเรื่องพี่น้อง
กัง
ไง
กัง ยายแมงมุมอยู่ใช่กับบ่ยั่งในเฮือนนี่พี่น้องเอ้ย
เด็กดึก
ที่แต่บ่เห็นตัวหนึ่งดกดื่นก็เห็นแล้วไผโคม ท่านผู้บ่จักเขาจะมีเงิงถอดหัวแหละ ตีนหีนออกแต่ป่อง <laughs> จะเฮ็ดหยังแม่ ต่อยยายแมงมุมค่ะบ่
น้องในเกลือเสวยคือกันบ่
เออ
ในเกลือเสวยก็หาของไม่งอด
บ่แม่นว่าเอาได้อัน <laughs> บ่แม่นว่าเอาได้ซ่า
ไม่งอดกักเกี่ยม
ซ่าเห็นมานี่เฮือนอีแม่ได้บ่
งอดเยี่ยมไปยัง
แม่นย่องบ่มีใยแมงมุมได้
น้องแรงดำสื่อได้เลยใช่ไหม
จังได๋เพิ่นสิพาไปซิวไปต่อยใยแมงมุมอีกใช่บ่
คุณแม่วิทย์วันชิงกูจะเอาข้อยใหญ่ใช่ไหมแต่อยู่เตื้อนใหญ่ดิ
เออ
เห็นอยู่เห็นมัน มาน้องปองเป่งไปอยู่
พาไปเฮือนกับปูนด้วยเนาะ
เพื่อนประคูดเป็นอะไร ใยแมงมุมเต็ม
แม่งุ่มหลาย มีแต่ไปกับไปตื่นมาขับมาพี่น้องเอ้ย
มีเงื้องมีแต่ต่อยได้
อย่างเงี้ยเราต่อย
พี่น้องเอ้ย เฮาก็กำลังทำบุญทำศีลเนาะก็สิมาเว้าน้อยหนึงเนาะพี่น้องชี้แจงเรื่องแม่น้องดาวเนาะ FC เพิ่นก็ เขามาคอมเมนต์หลายคู่หลายคนเนาะ
เออคือ
ว่าจักคนเนาะหลายเลยพี่น้องเอ้ยทั้งแบบว่า ผู้ให้กำลังใจแล้วก็ แบบ เว้าอันบ่ให้กำลังใจแหน่ให้กำลังใจแหน่สุผู้สุคนแหละเนาะพี่น้องแต่ก็ขอบคุณทุกท่านที่เขามารับชมแล้วก็คอมเมนต์เนาะ อันนี้ก็ชาวซุยก็บ่ได้อัน เว้ากับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนเด้อพี่น้องแบบว่าอยากมาเล่าให้ฟังหั้นนะพี่น้องมาชี้แจงเป็นบางเรื่องหั้นนะ เป็นบางเรื่องที่อันเพิ่นก็ถามเข้ามาว่าสาวซุยคือบ่เอาน้องดาวมาอยู่นำพอได้เรียนหนังสืออิหยังประมาณนี้นะพี่น้องหลายผู้หลายคนเพิ่นก็ถามเข้ามาเนาะ อันสาวซุยก็สิเว้าให้พี่น้องฟังเนาะว่าคือบ่เอาน้องดาวมาอยู่นำบ่ได้เอามาพี่น้องเอ้ยมีแต่เพิ่นอยากมาเยี่ยม
แม่อยากอยู่น้ำแม่เพิ่นมา
แม่เพิ่นมาเนาะพี่น้องเด็กน้อยก็ ถึงสิถูกข์ก็อยู่นำแม่มันก็มีความสุขเด้พี่น้องเอ้ย
อืม
ผู้ใดก็ต้องการแม่ผู้คนเนาะพี่น้องถึงสิทุกข์สิยากแต่ก็อยู่นำแม่
กับแม่เนาะอยู่น้ำแม่น้ำพอ
แม่เขา
คือเพิ่นมาตอนนั้นก็จักมื้อแม่จักคืน
สามคือสี่สี่ขึ้น
เพิ่นว่าเพิ่นมาแห่ซีนพี่น้องเพิ่นบอกเจ้าซุยน่ะอันเฮามานี่เฮามาเยี่ยมเจ้านี่มาแห่ซีนเพิ่นว่าแปลว่าหยังป่าแห่ซีน
เนี่ยกินกันมากับบำรุงเลย
หอยมันก็มาบำรุงกับโตมันนั่นแหละ
บ่ลุงกะโต
มันลงสิ่งลงนางมันนั่นแหละมันจ่อยแห้งนี่มันหิวมันหอน
เออบำรุง เออมันจ่อยแห้งเออมันมาบำรุง
เอ้ยซุยเอ้ยเอ้ยซุยเพิ่นว่าเฮามานี่เจ้าว่าเฮามาหยังมาหยังเฮามาแห่ซีนว่าซั่นห่วยมันยังแห่ซีนวะ
มาบำรุงมัน
มาบำรุงบ่
อืม
มันพอสิอยากว่ามันเฮาอยากว่าบำรุงพออ้วนแต่เมื่อสิเหี้ย
<laughs>
อยู่มันบ่ได้กินเนาะ
เออฉันถ้าว่ามึง
มันหลายคน
ฉันถ้าว่ามึงหลวดทุนบ่ดาว บ่แล้วกินแต่หน่อไม้นั่นมันว่าใช้สิอยากมันว่า
เออ
แม่น
อืม เอ้ยช่วยเจ้าก็เมื่อเบิ่งก็กินแต่หน่อไม้นั่นแหละ ใช้สิโลดหุ่นมันว่า
คัน เออเขาเจ้าเมื่อมันดูจะสิบ่จ่อยคือเฮามันว่าอิหยังก็บ่ได้กินว่าซั่น
อืม อืมอืม
มันนอนมาแห่ซีนมันว่ะ
อืม
คือสิ ถามว่ากินอิ่มอยู่บ่แห่ซีนนี่แห่ได้หลายเติบมันว่ะ
อืม
<laughs> หมูกระทะก็ได้กินนะ <laughs> เมื่ออยู่พุ่นเพิ่นก็ลำบากหลายนะพี่น้องน้ำในพื้นไผก็บ่มีเนาะพี่น้อง
อันในบ้านนี่เนาะ
สาวซุยก็คันเป็นไปได้ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องนะ มองข้ามไป
อืม
คำว่าขี้เกียจขี้คร้านนะพี่น้องเพิ่นก็สิขี้คร้านแหน่บ่รู้จักใดสาวซุยก็แต่เห็นมาก็เพิ่นก็คือสิบ่ได้ขี้คร้านปานใดดอกพี่น้อง
บ่ได้ขี้ค้านหักวาสนาพี่น้องเอ้ย
อืม
อยากมีก็บ่มีแหละอยากหั่งก็บ่หั่งแล้วมัน จักมันเป็นจังไดแหละ ไผก็บ่อยากทุกข์จักคนดอกพี่น้องเอ้ย
เออ
เฮ็ดได้มันบ่มี
เออ
วาสนาแสนทุกข์พี่น้องเอ้ย
บ่อิหยังเพิ่นเว้านั่น10
เออ
10อิหยังก็ บุญบ่ฮอดยอดบ่เกี่ยวแสนสิเลี้ยวก็บ่ถึง
อืม อืม
แต่ก่อนน่ะเพิ่นก็มีอยู่น้ำสางน่ะแต่ว่ามันหักบัดนี้มันหักมันขาดเด้มันขาดลงน่ะ แล้วขึ้นบ่ได้
ขาดลงเขาก็เลยเอาขึ้นได้
เอาขึ้นบ่ได้ไอ้นี่น่ะ
เอาขึ้นบ่ได้เด้อขึ้นบ่
มันขาดลงเลิก
อืม
เขาเจ้าลองแล้วมันเอาขึ้นบ่ได้เพิ่นว่า
อืมอืม
แล้วก็
กัน FC ทุกๆคนเนาะคอมเมนต์เข้ามาว่า เขาเจ้าเป็นหยังน่าเกลียดน่ากาดกะ ขออ่อนขอย่อมพี่น้องเอ้ยหัก นี่ได้ไปเห็นเขาเจ้าน่ะก็ลำบากหลายถูกยากหลายพี่
อุ้ยพี่น้องเอ้ย กำลังเว้ากับแม่ยายเงิงอยู่ดีๆ
ดูนี่พี่น้อง
ความหักความแพง
มาครบเป็ดพี่น้องเอ้ย นี่ ลกมาครบเป็ด ได้พี่น้องเอ้ยน่ะนะ มันหลินน้ำอยู่กับไปครบ
เออ
หลินน้ำดีๆกับไปครบหมุนเบิดผู้
ตัวดำพอมึงไปเห็นในสาย
เห็นอยู่ข้างแม่งพอ
ตายเลย
ตัวขาวนี่เห็นอยู่ในสาย
ตาราง
พากันเห็ดอยู่เห็ดกินผัดเพนมาผัดมาครบเป็ดพี่น้องเอ้ย
เพิ่นคาบมา
ตายเบอร์สอง
เป็ดผู้ใหญ่พาม
โอ้ยจะแม่นเนาะ
พามคอมาจากไหน
เขาจะเอาในใช้มาเลี้ยงมันนี่มีสองโตวก็ตายซ้ำ
ก็บ่มีนะอันนี้ก็พอมันก็พอนำปู่เคน ปู่ล่องมา
ไปขออีกมันนี่เขาได้สิให้ไปเขาก็เบิดเลย
เออเป็ดเขาซับจีโตนะเขาก็ให้ตัวนึงเขาเป็นมาเป็นหมู่ เขาก็บ่ให้ มันก็เบิดจ้ะ กูบ่ได้เลี้ยงคนนั้นแหละ
น่ะพี่น้องเอ้ยคนกะลุกยังยากซะ คนหลายคนน้อย โอ้ นี่บ่มีตัวเดียวได้พี่น้องพี่ตัวหนึ่ง <laughs> เอาคือแข็งแล้วตายเห็นอะไร
ตายตากพ้นเฮ้ย โอ้ไพ่พญายพาม โลกยามหลี่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าอัน เบาใจนะโลกยามถือยามนางยามผู้เดียวกอดปอดอยู่ฮะ เบาสมใจนะ
งามโลกก็คือค่ะโลกโควิดว่ะ
แม่ครัวเฮาก็คือป้าเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยผู้บ่เคยจากหายไปไส
อยู่เห็ดกินน้ำลูกน้ำลานอยู่แล้ว
คันบ่เฮ็ดกินนำลูกนำหลานบ่จักสิไปเฮ็ดในไสพี่น้องเอ้ยลูกผัวก็บ่มี
<laughs> พอได้อาศัยกินน้ำลูกน้ำลานพี่น้องเลย
พี่น้องก็สิเห็นอยู่ดอกเนาะลงมาพี่คุมื้อคุมื้อผัวก็บ่มี
เออ ผัวก็บ่มีคือกันพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ได้
สาวโสด
มาอาศัยกินอยู่น้ำลูกน้ำลานอยู่แล้ว
อืมอืม เพิ่นก็ มากินน้ำลูกน้ำหลานเฮ็ดได้ได มีผัวผัวผัดตายปะพี่น้องเอ้ยมีสองผัวหักตายเบิดสอง
เป็น เป็น กำพร้ากำพร้อยอีกผู้หนึ่ง
อืม
ที่มาอยู่มากินอยู่ในนี้
อืม
มาเห็ดกินใส่ปากพี่น้องเลย
อืม พออิ่มใส่ปากใส่ท้องเลยก็ยาเพิ่นก็ได้
อิ่มใส่ปากใส่ท้องแล้วก็เมื่อนอน
อืม
ยามมื้อเช้าก็มาใหม่อีก
อืม มื้อนี้เด้อก็ยังบ่ได้เมื่ออยู่
อืม
เออ
สิเข้า3 ทุ่มน่ะ
อืม
เป็ดมาตายต่ออีกพี่น้อง
บ่ได้เมื่อแล้ว
4 ทุ่มพู้นแหละ
<laughs> อืม เพิ่นก็ได้ผัวสองคนนะพี่น้องเอ้ยหักตายเบิดสองแล้วอันนี้
เออ
เอาผู้ที่
ผัวสองก็ตายเบิดสอง
เออผัวที่หนึ่งก็ตายผัวที่สองก็ตายอีกก็เลยอยู่
ก็มาเลี้ยงลูกคำผ้าพี่น้องเอ้ย
เออมาเลี้ยงลูกอยู่น้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่นแหล้วโดดเดี่ยวอยู่ผู้เดียวบัดนี้ ลูกเขาก็ใหญ่ก้าหน้าบ้านแล้วเขาก็เอาลูกเอาผัวเขาก็ไปครอบครัวไปครอบครัวมันพู้อยู่สิได้สวรรค์เวียงจันทน์พู้กับ
ไปหาครอบครัว
ไกลกันไปแล้วยังแต่แม่นี่แหละ
เอาลูกเอาผัวเขาแล้วผ่านลูกวัวคอก
อืม เพิ่นก็มารับจ้างเลี้ยงน้องอาเต้ พอได้กินใส่ปากเพิ่นพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ได้
ปลาคูน
เออปลาคูนนี่
คนร่ำคนรวยเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยก็
อืม อืม <laughs>
คนทุกข์คนจน
เออ
เขาได้กินใส่ปาก
อืม
อัน
อันมื้อนี้กะ ฝนตกพี่น้องเอ้ยโหลยตกกะตกกะดอกมื้อนี้ เปียกเปียก
ทุกข์เล่นค่ะค่ะ
อืมตกแต่เว้นพวกพี่น้องเอ้ยจนข้าวปานนี่ยังบ่เศร้า
กะเนาะ
อืม
อันตกบนมือตกบนเว้นเนาะ
อืม
เชื่อบ้านเขาไปเลย
โต
คืออัน
เป็ดสองโตขอมาเลี้ยงกับม้ามันสิว่าสิจังแล้วไปคบตายกองอยู่โอ้ยเป็ดก็ได้อันม้าก็ได้
<laughs>
จักสิได้ม้ากูตายสิได้เป็ดพี่น้องเอ้ย
ก็เรื่องน้องดาวแล้วก็เนาะพี่น้องถ่ายคลิปก็สิมาเว้าเรื่องน้องดาวอีกพี่น้อง
อืม
ตอนนี้ก็เนาะมีอันผู้ใหญ่ใจดีเนาะสี่ท่านเพิ่นฝากมาทางซ้ายอันคูโน่เนาะแม่
สายคุโน่
สายคูโน่คูโน่เอาเขามาให้มาเว้นนี่พี่น้อง2,600นี่แหละพี่น้อง ว่ามาไว้สมทบมา ว่าสิไปอันทางสางหั้นแล้วพี่น้องเอ้ยหากจักสิได้ถังหรือบ่
เออ
เพิ่น
มันก็สิบ่ได้ทางแล้วพี่น้องเอ้ยเงินส่ำนะเขา ราคาเขาว่าได้ก่อนนะ
7,000ได้ยินว่า
เวลา7,000เนาะว่าสิไปตั้งสร้างให้น้ำในไฟกินจ้ะ
อันผู้ใหญ่ใจแม่ใหญ่ใจดีทางเมืองนอกเนาะได้ยินอันคูโน่บอก
เออ เออแม่ใหญ่ใจดีสีทานเพิ่นถากมาให้
สีทานคูโน่เอาเขามาเบิ่งเอาเขามาให้มาเว้นนี่พี่น้องเอ้ย
อืม อืม
เพิ่นว่ามาเตรียมเอามาซอย
กะอืม
มาซอยแม่น้องดาวเพิ่นว่าก็พังเบิ่งเนาะเฮาก็รอเบิ่งเทื่อมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาสมทบอีกเนาะเฮาก็ยังยินดีต้อนรับเด้อพี่น้อง
อืม เออ เออ อืม
แบบว่าก็ทักมาเฟซซาซุยได้เนาะสมทบ
อืม
สิเป็นเงินเท่าใดก็ตามเนาะพี่น้องบ่ได้ติเงินน้อยบ่ได้คอยวาสนาพี่น้องเอ้ยให้เท่าใดมาก็
เออบ่ได้ เออ
เป็นสะพานบุญซาซุยสิเป็นสะพานบุญให้เนาะผู้ไป
อืม อืม
ผู้อยากช่วยอยากเหลือเนาะอันนี้ก็ดี
เออผู้อยากช่วยอยากเหลือ
แม่น
ผู้บ่มีก็บ่ซอยว่าแต่ติดตามช่องในเงิงนะก็ให้อยู่ดีมีแห้งเบิดทุกผู้ทุกคนเออ
เออว่าให้กำลังใจต่อไปเนาะก็ขอบพระคุณทุกท่านเนาะ
ให้กำลังใจ ผู้มีก็มาช่วยก็สาธุเออกับผู้ บ่มีก็เฮาก็ คะแนนขอให้ติดตามเออเป็นกำลังใจให้นายเงิงนี่เด้อ
เป็นกำลังใจให้กันนี่นะ เออ
เฮ็ดได้ไดเขาก็ เออ มันก็การจำเป็นไปก็ได้เฮ็ดได้ไดก็ อัน FC เพิ่นก็คอมเมนต์มาว่า เขาขี้ข้านก็แม่นแน่ได้ก็แม่นพี่น้องเอ้ย
<laughs> เขาขี้ข้าน
เออเออขี้ข้านก็แม่นขี้ข้านก็แม่น
เขาขี้ข้านเขาขี้เกียจก็แม่นอีกบ่
เออเจ้าแม่นคือจังแหละ
สารพัดสารแนวทั้งขี้ข้านขี้เกียจโฮมเข้ากันพี่น้องเอ้ยทางเฮาก็
เออ สารพัดสภาแหละ
สวัสดีพี่น้อง
ป้าโถเต็มกับขัวเนี่ย
เออ
เฮากับอีต้นน่ะหนูน้อยเฮาก็เกิดมาใหม่แล้วก็น้องดาวน้ำสิอาบก็บ่มี
แม่นนั่นแหละ
แม่น
น้ำพืชไผ่สิใต้ก็บ่มี
<laughs> พี่น้องเว้า
เกิดเป็นคน เกิดเป็นคนชาติเดียวกะ
อีต้นหนูน้อยเนาะ
อืม
ผู้ใหญ่ก็สร้างดอกพี่น้องเอ้ย <laughs>
ดูเด็กน้อยบ่จักหยัง
เลือกบัดนี้ พี่น้องเอ้ยซาซุยสิขอโตไปเลือกกุ้งเลือกซิวนำแม่ยายเงิงก่อนเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ลาพี่น้องเพียงส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะพี่น้องเด้อ
เออเออ สบายดี